ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องจูมงคนริมโขงด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันในช่องจูมงคนริมโขงใน อี พี ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูปิ้งหนูนะครับ วันนี้มีออเดอร์เข้าหนึ่งตัว เรามาดูขนาดหนูนะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆ นี่เต็มหม้อเลย วิธีการหมักนะครับ อ่ะเกลือเลยครับ ประมาณนี้ครับผม หมักแบบบ้านๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวหมักเอาไว้ก่อน นี่ครับ ถอนขนเรียบร้อย ถอนขนเอาฟันออก อ่ะมาดูเครื่องเทศของเราก็จะมีกระเทียม อ่ะไม่ใช่กระเทียมนะครับ เป็นพริกไทยนะครับ แล้วก็เม็ดผักชี แค่นี้ครับเพื่อนๆ เรามาดูหน้าตากันว่าจะออกมายังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปส่งลูกค้ากันในชุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แถมมะนาวหนึ่งลูก แถมพริกให้อีกด้วยนะครับ เอาไปทำน้ำพริกจิ้มกับข้าวเหนียวกันนะครับ ที่ตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เดี๋ยวติดตามชมวิธีการปิ้งหนูกันว่าจะออกมาหน้าตาอร่อยหรือเปล่า ไปกันเลย ตอนนี้ครับตำตำพริกไทยขาว ใครมีพริกไทยดำก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องเทศลดกลิ่นคาวนะครับลดกลิ่นสาบของหนู เราตำละเอียดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็รถขุดครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ บ่อบ่อปลาที่ฟาร์มหนูนาจิรดาฟาร์ม อ่าพอแค่นี้ครับเพื่อนๆง่ายๆ หลังจากนั้น อ่ะจะเทอย่างนี้เลย นี่ครับผม เครื่องเทศแน่นๆ โรยไปคลุกให้เข้าเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหมักไว้สักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวรอถ่านเราแดงก่อน นี่ครับ เดี๋ยวมาชมกัน เดี๋ยวย่างส่งลูกค้าก่อนเลย ออเดอร์หลังสงกรานต์นะครับ ย่างหอมๆเลยนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ วันนี้ออเดอร์ด่วนๆ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่งเที่ยงนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ที่ไว้วางใจฟาร์มหนูนาจิรดาฟาร์มนะครับผม สั่งมาได้เลย แดดเดียวก็ได้หรือจะสดก็มีนะครับเพื่อนๆ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย มาส่งนะครับผม อุณาขอบคุณลูกค้านะครับ
จ้า เอากระออกใส่
สั่งได้นะครับทั้งวัน
แถมพริก
นี่มาถึงที่ครับเอาถุงออกรถ
ด้วย
สั่งได้นะครับยายรัตนะครับ
แถมพริกกับมะนาวด้วย
ยายรัตฟาร์มหนูนา โปรโมชั่นช่วงสงกรานต์ แถมพริกกับมะนาว สั่งได้ครับผม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องจูมงคนริมโขงด้วยนะครับ